สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนจ้า ตอนนี้ก็เป็นเวลาเลิกงานของเฮาแล้วจ้า ก่อนสิเลิกงานก็ต้องย่างไปออฟฟิศไปสแกนนิ้วก่อนจ้า ตอนนี้ก็เป็นเวลา 17 นาฬิกา 2 นาทีเนาะจ้า เลิกงานแล้วแล้วเฮาก็สิไปหาแนวกินจ้า มื้อนี้พ่อบ้านอยากกินผัดหมูสามชั้นใส่ผักจ้า มื้อนี้ก็สิบ่ได้แวะตลาดเนาะจ้า ก็สิมาซื้อร้านเจ้าเก่าเจ้าเดิมอยู่ปากซอยเฮานั่นล่ะจ้า ได้หมูกับผักมาทำความสะอาดเตรียมเครื่องเรียบร้อยแล้วจ้า มาจ้า มาเฮ็ดกับข้าวกินแลงจ้า บ่เว้าหลายยายห่างเนาะจ้า ก็นำหมูสามชั้นมาหั่นแบบนี้เลยจ้า หั่นเป็นชิ้นให้พอดีคำเลยเนาะจ้าพี่น้อง มื้อนี้พ่อบ้านบอกว่าขอแบบบ่ต้องใส่พริกเด้อจ้า เพราะว่าเพิ่นมีอาการแสบท้องอยู่จ้าตอนนี้ ก็เลยว่าจัดไปจ้า หั่นหมูแล้วเรียบร้อยจ้า ค้างกระทะ แล้วก็ใส่น้ำมันจักหน่อยจ้า พอน้ำมันเริ่มเดือดก็นำกระเทียมที่เฮาทุบไว้นั่นล่ะจ้า กระเทียมนี่ผู้ใดมักสับให้ละเอียดก็แล้วแต่ตามใจชอบเจ้าของเลยเนาะจ้า แต่ว่าสำหรับหนูสิทุบเอาแบบนี้เลยจ้า มันค่อยได้หย่ำเนาะ พอเจียวกระเทียมแล้วเนาะจ้า เฮาก็นำหมูสามชั้นที่เฮาหั่นไว้นั่นล่ะจ้า ลงไปผัดใส่กันกับกระเทียมให้หอมจ้า ขั้นตอนนี้เฮาก็ผัดไปเรื่อยๆจ้า จนหมูสุกเลยจ้า หลังจากที่หมูสุกแล้วเฮาก็ใส่เครื่องลงไปเลยจ้า เครื่องที่เฮาจะใส่ก่อนหมู่มื้อนี้ก็สิเป็นเห็ดนั่นล่ะจ้า เห็ดหยังก็บ่รู้จักชื่อเนาะจ้า แต่ว่าอยู่ในถุงค่ะ เพิ่นแพ็คไว้อย่างดีจ้า ใส่เห็ดลงไปแล้วเฮาก็สิผัดไปเรื่อยๆจ้า จนเห็ดสุกเนาะจ้า พอเห็ดสุกได้ที่แล้วเฮาก็ปรุงตามใจชอบเลยค่ะ ก็สิใส่รสดี ผงนัว แล้วก็น้ำตาล ซีอิ๊วขาว น้ำปลาจักหน่อยจ้า แล้วก็คนให้เข้ากันเลยจ้า ต่อไปก็สิใส่ข้าวโพดอ่อนกับถั่วลันเตาที่เฮาหั่นไว้นั่นล่ะจ้ะพี่น้อง พอใส่ลงไปแล้วคนเข้ากันได้ที่แล้วจ้า ก็ตามด้วยบักเขือเทศนั่นล่ะจ้า แล้วก็คนๆไปเรื่อยๆจ้า พอผักสุกได้ที่แล้วเนาะจ้า เฮาก็สิปิดเตาแล้วก็พร้อมเสิร์ฟเนาะจ้าพี่น้องจ้า เสร็จแล้วเรียบร้อยจ้า เมนูของเฮาผัดผักใส่หมูสามชั้นมื้อนี้จ้า เป็นจั่งใดจ้า เป็นตาแซ่บบ่จ้า มาเด้อจ้า มากินข้าวนำกันจ้า